เบาได้อยู่นะครับ รุ่นกันที่ระดับ นะครับเบอร์นี้มานะครับไฟพันพันนะสุดยอด
บ่มีเจเน่า
บ่มีเจเน่า
ฝากบอกเจเน่าเนี่ย
ว่า
มือจังสี่คือบ่มา
<laughs> หวานเจี๊ยบบ่
สิได้หวานใส่เพิ่นจักบาทเนี่ย
<laughs> ไปลูกไป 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 ไปลูกไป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  ที่นี่เลยนะครับ เทปากเก้าเก้าบวกป๋าบุญฟันสวยนะครับ ขออภัยนะครับกดบอติดนะครับโอ้ยนะครับเทปากเก้าเก้าขึ้นไปครับที่รี่เลยนะครับ
ครับเป็นบั้งไฟ การออกจากฐานนี่ปูเลยนะครับ
ออกจากฐานรุนแรงเลยนะครับ หลอนลืมกดนะครับขออภัยนะครับ เบาใดชะลอใดนะครับลุ้นกันไปด้วย
การวางหางเริ่ม
วางหางเริ่มนะครับ
ถ้าเผาหน่อยๆเด้อ
เผาหน่อยนะครับ
พอเป็นบั้งไฟที่ล้วนๆนะครับเผาที่น้อยๆนะ
โอ้ยเห็นเห็นแลบแมปแมปแมปอยู่นะครับอ่าลุ้นกันไปนะครับก็ขึ้นได้สูงเติบอยู่นะครับ
หมุนดีไปว่องแค่
อ่าลุ้นกันไปครับ
ดับเพลิง สูง
บินสูงนะครับพอดีคือบินสูงแต่ใส่หัวดอมๆนะครับ
ครับในช่องเงิน
ลุ้นกันไปนะครับผมดูกันไปเรื่อยๆนะครับรอลุ้นรอเชียร์ไปครับ
ไปเรื่อยๆครับเบิ่งนะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆยังบ่สรุปเด้อ
อ่าลุ้น ลุ้นกันไปยังบ่สรุปนะครับว่าจะเป็นยังไงครับลุ้นกันไปครับ
มันบ่ได้ว่าจักเที่ยหลายเว้ย
เบาไว้ลูกเบาไว้เลี่ยมภาพเลี่ยมภาพอยู่นะครับ อ๋อเลี่ยมภาพเลี่ยมภาพอ่ะ โอ้ยนะ
สองร้อยสาม
สองร้อยผ่านไปนะครับโอ้ได้อีกร้อย นิดๆนั่นแหละ
ครับให้ความสนใจนั่นเด้อ
อีกร้อยได้ดอกครับ
กับเลขพี่น้องคุยกันครับ
ร้อยสิบร้อยยี่นี่ครับเกือบนะรุ่นเกือบ
ให้ความสนใจด้วย
เกือบร้อย ยี่สิบนะครับได้เกือบนะครับ
เลขได้ฟังได้ก็ไปดูที่น้ำหนักน้อยนะเพราะว่าหัวมันเกิดหน่อย
อ่าลุ้นกันไปครับ อ่าลุ้นกันไปครับ
ดูกันไปเรื่อย
ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ
ไปเด้อพี่น้องเด้อ นะ
มันไหลไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ยไม่ ตรงนั้นแน่เด้อ
มันเบาได้อยู่นะครับ ลุ้นกันที่ระดับ
ๆแต่มันจังหวะมันมันมันนี่มันติดขาดหายแต่ว่ากันนะครับเพราะว่าระบบเสียงมันออกไปไกลแน่
เดี๋ยวเรามาติดตามเงินนะครับสำหรับบ้านบาตาไร่บาง
สามร้อยผ่าน
สามร้อยผ่านไป
พี่น้องไปจับเป็นกลุ่มไว้เด้อจับเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ไปโยกไปเคลื่อนลดระดับลงมา ก่อนจะมาหา เด้อพี่น้องเด้อ เออเพราะว่าที่ป่าน้ำเงินก็จะมาหาป่าดำคุยไง
ดูเลขห้าสิบหกสิบเลย
อ้าวหวานเจี๊ยบนะครับผมอ่ะ
ป่าดำคุยไง
หวานเจี๊ยบนะครับ
คุยไง
สามสิบพัน
สามสี่พันนะครับ
เอาแต่ว่าป่าดำพี่น้องมันขาวเป็นแท่งตั้ง
เสียขายไหนลุงหลอด นี่ละค่ายนี่ละเสียอยู่ละผู้เสียไปใส่ละบุ ผู้เสียไปใส่ละบุละ
สี่สิบพัน
สี่สิบพันนะครับ
ที่ผมจะไม่ดับนะครับแต่โยมนะครับนั้น
พี่น้องบนป่านวลแต่เราก็ป่าขาว
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพันนะครับ
ใช่แล้ว
เติมตามลงมาแล้วนะครับ
ออกเลยออกเลย
โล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  สามร้อยห้าสิบห้า
สามร้อยห้าสิบห้าขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับนะครับวันนี้มานะครับไฟพันพันนะ
บ่มีเกเน่า
โมมีเจเน่า
ฝากบอกเกเน่าเนี่ย
ว่า
มือจังสีคือบ่มา
<laughs> หวานเจี๊ยบบ่
สิได้หวานใส่เพิ่นจักบาทเนี่ย
<laughs>